ไม่เอา
เอา
อ่า ได้แล้ว
ต่อเอง
อ้าว กินเลย เอา
เอา
อ่า กินเลย เอา
ไม่เอา
ได้แล้วอดไปคนต่อไป
เอา
กิน เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอานะ ลือมันอดแปว
เอา
เอานะ เตอร์ดีใจด้วย เออหาย เอา
ไม่เอา
ไม่เอา รอด เอ้ อย่าบอกนะ อ้าวคนต่อไป ไม่เอา ไม่เอาก็รอด อ้าวเต็มที่ กิน เอา
ไม่เอา
ไม่เอา น้ำอารมณ์ เอาไป เอา
เอา
น้ำอารมณ์
เย้ กินเลย
กินเลย เอา
เอา
เอาได้จัดไป เอามือมา เอามือมา เอา เอา
เอา
อ้าว มา ผัดแป้ง เท เปิดฝาก่อน เต็มที่ ไป
เอา
กิน